การระเบิดครั้งนี้ ลูกค้าจะเชื่อหรือไม่ว่าเกิดจากสาเหตุ สวัสดีครับ พบกับช่างเอกนะครับ จากร้านเอกกิจแบตเตอรี่ออโต้เซอร์วิสจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ แบตเตอรี่ระเบิดอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นเคสที่เพิ่งเกิดได้สดๆร้อนๆเลยทีเดียวนะครับ ผมจะมาให้ทุกคนได้รู้ถึงสาเหตุแล้วก็ สาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้เกิดการระเบิดครั้งนี้นะครับ ก็เลย นี่ครับเปิดให้ดูเลยฮะโอ้โหระเบิดขนาดนี้เลยนะฮะ การระเบิดครั้งนี้ ลูกค้าจะเชื่อหรือไม่ว่าเกิดจากสาเหตุ สตาร์ทรถแค่นั้นเองเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะสตาร์ทเนี่ยมันมีอาการ บางอย่างที่ เตือนมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะครับ ซึ่งทางร้านก็ได้แจ้งทางลูกค้าไปแล้วนะครับ ส่วนจะเป็นอาการอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังกัน ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ เลย คิดว่าจะนำเรื่องนี้มาหยิบยกให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ทุกๆคนที่ติดตามได้มารู้สาเหตุ กันนะครับว่า มันเกิดขึ้นได้ยังไง และนอกจากสิ่งที่ผมเคยพูดไปแล้วเนี่ยมัน มันมีสาเหตุอื่นอีกหรือไม่เดี๋ยวผมจะพยายาม สโคปให้พอเห็นภาพกัน มากที่สุดเท่าที่จะพอ ยกตัวอย่างได้นะครับ
เมื่อเช้าก็ขับรถปกติถอยเข้าถอยออก พอตอนนี้ว่าจะ เดินหน้ารถ ออกไปสักหน่อยปรากฏว่าแบตเตอรี่ระเบิดดังตุ้ม หน้ารถ เนี่ยดูไม่ได้เป็นชิ้นเลย ไม่เคยเจอครับ ก็แบบออกนะฮะอ่าทีนี้ก็ มีขั้วบวกนะฮะ มีขั้วลบ สิบห้าโวลต์ครับ เดี๋ยวนะ สิบสี่โวลต์สิบห้าโวลต์ขึ้นขึ้นลงลง แต่ลองไปเหยียบคันเร่งให้หน่อยดิ สิบห้าโวลต์ไม่ขึ้นอ่ะแค่นี้แหละพอละ สิบห้าโวลต์
ครับ เมื่อกี้คือวิดีโอจากทางลูกค้าส่งมาให้ดูนะครับว่าเอ่อได้มีการระเบิดคาที่รถเลยนะครับ แล้วก็ได้ตรวจสอบดูแล้วนะครับว่าไดชาร์จก็ยังเกินอยู่นะครับ ซึ่งตอนแรกที่ตรวจสอบกับทางที่ร้านเนี่ยก็จะเป็นสภาพระเบิดแบบนี้นะครับ ที่ร้านก็ได้ตรวจสอบระบบไดชาร์จของลูกค้าแล้วนะครับ ขึ้นถึง สิบหกถึงสิบเจ็ด โวลต์เลยทีเดียวเลยนะครับ จึงได้แนะนำให้ไปกลับไปแก้ไขนะครับ ซึ่งทางลูกค้าเนี่ยเป็นรถยุโรปเนาะก็เลยไม่มีอะไรนะครับ ก็เลยลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวมีร้านที่รู้จักกันเดี๋ยวจะจัดการเองนะครับ ปรากฏว่าก็กลับไปก็ยังไม่ได้ไปจัดการนะครับ จนเกิดเหตุเกิดขึ้น ทางผมเนี่ยก็เลยสันนิษฐานว่าลูกค้าบอกว่าได้นำรถเนี่ยออกมาสตาร์ทก่อนตอนเช้านะครับ ล้างรถเสร็จดับเครื่อง แล้วก็กลับมาสตาร์ทอีกรอบหนึ่งปรากฏก็เกิดการระเบิดเกิดขึ้นเลย ก็แปลว่ามีการสะสมของก๊าซแล้วก็การจุดสตาร์ทนั้นก็เกิดทำให้เกิดประกายไฟนะครับ เลยทำให้เกิดการระเบิดนั่นเองนะครับ ซึ่งทุกๆคนก็ถ้ามีการเตือนของช่างเนี่ยยังไงก็แนะนำให้รีบไปแก้ไขตรวจสอบก่อนจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำอีกแบบเป็นตัวอย่างแบบนี้นะครับ จึงนำมาเป็นวิดีโอเป็นอุทาหรณ์ที่เกิดขึ้นจริงเมื่อไม่นานนี้เองนะครับ ก็ถ้ามีข้อปัญหาสงสัยยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ